ผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมผีครับ มาเล่นกัน สวัสดีปะอ่ะ easy หรือ hard easy หาดิตอนนี้ก็ไม่กลัวเว้ยว้าเปิดประตูดิหนังสือโอเค ง่ายๆ มาดิโอ้ยที่สัตว์จะไข่มึงไม่บอกเลยอุ้ยไปสิวะเปลี่ยนไปเซ็นกับกันหมดแล้วแค่นี้ก็ไม่ได้กลัวหรอกกูที่แค่ตกใจสะดุ้งเอง ไปเชื่อทางตันอือเฮ้ยโอเคกุญแจอะไรมาเฮ้ยเฮ้ยอ่ะโอ้โหยโอ้ยเกือบสะดุ้งเลยผู้ชมอีเหี้ยเชื่อจัดเลย เกมโซนของอ๋อยังไม่ปิดคลิปเหลืออีกนิดเดียวผมก็ปิดคลิปได้หน่อย ไม่กระเทือนอะไรพี่ อย่านะ ถ้ามึงหลอกหลอนกูกูจะตบปากแตกกูตัวปากแตกนะ เฮ้ยเฮียประตูปิดไม่อย่าร้อนกูนะถ้าร้อนกูตกปากไอ้นี่หนังสือสวยงามโอ้ยกูปิดคลิปดีกว่าเว้ยแบบผมจะหมดแล้วครับผู้ชม ปิดคลิปก่อนนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ให้ถึงสิบผู้ติดตาม บ๊ายบาย